เอาละครับนะตอนนี้เราก็อยู่ในเกมจัมโบ้นะนะเป็นตั้งแต่คลิปก่อนเนี่ยคนดูน้อยมากเลยนะบอกตรงนะวันนี้เรามาเล่นจัมโบ้ไงแล้ววันนี้เนี่ยพูดกันมันมันมันในนี่มันซื้อเกมเป็นของตัวเองแล้วไงสองคนเลยตอนนี้ภาพสวยแน่นอนนะนะคลิปนี้ต้องรอพู้กันอีกแป๊บหนึ่งพู้กันมาขี้อยู่ตอนนี้น่าจะตดเหม็นหน้าดูเลยเฮ้ยพู้กันขี้เสร็จแล้วเหรอ
อืมแกเคยเป็นเป้าขี้แล้วแบบขี้ขี้ขี้แล้วไอ้เศษขี้มันติดตูดแกแล้วแกก็ต้องล้างแบบล้างทั้งตูดอ่ะ
<laughs> โอ้ยเวนพูดเรื่องอะไรเนี่ยเรามาเล่นจัมปอแล้วไม่ได้เล่นขี้ <laughs> โอเคพวกเราเราขอเลือกตัวละครก่อนเลยนะเราเลือกเอิมอะไรเดี๋ยวเบจิต้าไงไอตัวต่อไปเราเลือกแล้วเล่นตัวละครจากดราก้อนบอลไงเซลกับเอ้ยฟรีเซอร์ <laughs> เอ้ยแกเลือกวันพีซก็ได้นะจะได้ไม่ซ้ำกันไง
อ๋อเรื่องวันพีซ
โอ้
สิง
<laughs> ไอปันเหรอเอ้ย
อุ้ยอุ้ยทำไมตัวเราอ้วนสุดๆอ้วนจนมองไม่เห็นตัว
เอาสิดาหน้าเข้ามาเลยดูมันพูดดี
อ้วนจนมองไม่เห็นแกแล้วเนี่ย สีห
ไอ้พวกกันชาร์จก่อนชาร์จก่อนพวกกันชาร์จก่อนไอ้ตัวแกตัวแกอ้วนจังอะตัวแกอ้วนจังอะหยุดเลยเล่นเหลี่ยมเหรอ
กดกันไงอ๋ออ๋อกดกดชาร์จก่อนเอาไอเวรแค่สรุปแกจะกดชาร์จไหม
นี่ไงนี่ชาร์จหน้าแกเหลี่ยมก่อนนะเออชาร์จชาร์จชาร์จพวกกันชาร์จ
อ๋ออ๋อกดชาร์จกดอะไรวะไอ้หูแบบนี้กดเราเพิ่งอ๋อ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 นี่ไงกดชาร์จอย่างงี้
เฮ้ยโลกระสุนจ้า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 
โอ้ย
เฮ้ยแอบกระตุกนิดนึงแอบกระตุกนิดนึงเฮ้ยนี่ไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
แกใช้ผลเอ้ย
ไอ้ห่ามันลุมันลุน
อะไรบ้ากันนะไอ้พวกกันเราเล่นไอ้แกสู้เราไม่ได้แล้วแกสู้เราไม่ได้แล้วเราเล่นเซลเราไม่เคยเล่นตัวนี้ด้วยมันเล่นยังไงวะ
ให้แกดูเลย เป็นจิ้งจกแล้วเป็นแค่เป็นจิ้งจกเหรอ
แมลงสาบเอ้ยนี่ไงโอ้โหเจ็บเจ็บมาดีเจ็บมาดีไอ้เพื่อนอ้าวไอ้เวนนี่ไงอ้าวเฮ้ยหลบหลีกหลบหลีกชาร์จเฮ้ยเอฟเฟอร์มาดิเนี่ยเอ๊ะ
โคตรอ้วนเลย
เอ้เพื่อนแกแย่ละเอ้ย
เฮ้ย
อ่าอ่าเอ้ยเอ้ยหลบหลีกเอ้ยหลบหลีก
เฮ้ย
คอมโบธรรมดา
เฮ้ยเฮ้ยเออ
ไอ้ผู้กันชาร์จก่อนชาร์จก่อนเอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยชาร์จก่อนชาร์จก่อนเอ้ยเอ้ยอะไรอะไรอะไรเอ้ยเอ้ยอย่าคอมโบไม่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 หลบไม่ได้เราหลบไม่ได้เอ้ยผู้กันกันเล่นแล้วละนี่ไงอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ขอลุยเลยนะเฮ้ยอย่าไอ้ผู้กันแกดูนะเอ้ยเราว่าต้องเป็นท่านั้นแน่ๆเหมือนในการ์ตูนไง
เฮ้ยกริซลี่แมกนัม
ไอ้โดนหลบโดนหลบโดนหลบเซลโดนหลบ เฮ้ยโดนลบ เฮ้ย ไอ้พวกกันอะไรอ่ะ ไอ้พวกกันเราโคตรกระตุกเลย
กิสลีแม็กนัม
เฮ้ยกิสลีมันทำมือ นี่ไงจับเลย
เฮ้ย
นี่ อะไรอะไรอะไร ไอ้พวกกันแกแย่แล้วบอกตรง เฮ้ยปาลังคืนเตา
เฮ้ย
สถานฟ้า โอ้โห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 แรงมาก อุ้ย ฟรีเซอร์ ไอ้นี่คือร่างสมบูรณ์นะเพื่อน
เฮ้ย
นี่ไง
ใจเออ
อุ้ยเดดบีมเอ้า
เฮ้ย
อ้าวอ้าว
เกียร์
เอ้ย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 สู้ไม่ได้เอา
เอาเดมัน
เอฟเฟกต์มาเต็ม เอ้ยกันเดดบีมจิ้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยกันคราวนี้แหละตายอุ้ย
เฮ้ย
คราวหน้าถึงตายได้ก็ได้เลยนะอุ้ย
เฮ้ยยังไม่ตาย
เฮ้ย เดดเลเซอร์เฮ้ยเฮ้ยกัน มันย้อนกลับมามันย้อนกลับมาหาแกแล้วกันมันย้อนกลับมาหาแกแล้วแกแย่แล้วกันแกแย่แล้ว ไม่ตาย
อ้า
เอ้ยกันเราปรับตาใหม่ดีกว่ามันไอ้นี่อ่ะมันมันมันจบเร็วไปอ่ะเพื่อน มันต้องแบบจบสักสามรอบไง
เออ
เออเอออิ่มแน่ เอ้ยตาเริ่มตาใหม่ละเดี๋ยวพูดกันเราตานี้เราเล่นแบบตัวละครที่เราชอบกันเลยนะ
ได้เลย งดงามยังไงอ้าว โอ้ยมันต้องดีมากแน่เลย
เราเอามาสองตัวเลย เราชอบมาก อะโคดิเวเท ถ้าไม่เข้าไปใกล้แกเราก็อัดแกไม่ได้สิ แล้วพูดนอกนอกซับเลย
พวกเสือโครกอย่าได้มาหวานเอออย่าได้มาลังควานเรา
อะไร ไอ้พวกนั้นแกแย่แล้วเว้ย แกแย่แล้วเว้ยชาร์จก่อนพวกกันชาร์จก่อน เออเอ้ยท่าแกโคตรเท่เลยท่าเท่กว่าเพื่อนพุ่งเลย
เหรอ
เอ้ยเอ้ยโคตรเท่ไอ้รู้เหรอรู้ใจเหรอ โอ้เด้อ ไอ้พวกกัน นี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ย ซามาคิวะอูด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 ูอืมเท่มากไอ้พวกกันดีโอปามีด เฮ้ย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  อะไรอะไรอะไร เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโคตรแรงเฮ้ยโอ้เหรอโอ้เหรอโอ้เหรอเฮ้ย เสียกุสโอ้ดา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 สมาครุวะคุรุสตันโตเดอ
กันดูดู
โอ้ยกันเราเปลี่ยนตัวดีกว่า ดีโอไงเฮ้ยบูดำบูดำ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 บูดาโอ้โหเท่มาก
ให้ดูดูแกเดินดิ เปลี่ยนตัวก่อน
เอ้ยเอ้ย เอ้ยอะไรอะไรซาโบเฮ้ย ตื้อตื้อ บูดำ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 ดำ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 บูดาวอดี
เฮ้ ย
วอดีวอดีวอดีบูดำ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 นี่ไง
เฮ้ย
เริ่มน่าสมเพชจริงๆเอ้ยอะไรอะไร โอ้ยโอ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ย โอ้ยไอ้พวกกันสู้แกไม่ได้เออคืออือหืออือหือ ไอ้พวกกันแกแย่แล้วอ่าปามีด
อ้าว กระชาเลย
ปามีด ไอ้พวกกัน เฮ้ย เฮ้ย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 นี่ไง นี่ไงนี่ไงบูดำบูดำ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 บูดา
มันคือท่าอะไร
ฮ่าฮ่า จะจบแล้วพวกกันเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่ บูดำบูดำบูดำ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  บูดา
คือท่าอะไร
หมัดดาวตกโอ้ เฮ้ยนี่อ้าว โอ้ยโอ้ยโอ้ยผู้การชาร์จก่อนบ่ชาร์จก่อนบ่ อ่ะชาร์จก่อนชาร์จก่อนชาร์จก่อน เริ่มชินแล้วล่ะดูดเลือดกระซวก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 
เฮ้ย ไม่เอาทางโซโล่เฉยเลย
กลายกลายเป็นโซโลไอ้กดกันได้ เฮ้ยเฮ้ยถอยมาเอ้ยพุ่งเข้าใส่ เอ้ย กดอ้าวเฮ้ย นี่อ่ะนี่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 
เฮ้ยทำไมแกถอยออกมาได้วะ
บูดำบูดำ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 บูดาฮ่า
ทำไมแกถอยออกมาได้วะ
เออไอ้พวกกันเฮ้ย ไอ้ไอ้กดกดถอยกดถอยกระตุกจังวะ
เฮ้ยกระตุกจังวะ
เอ้ยบูดำบูดำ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  บูดาเฮ้ยซาวาโด นี่ โตโมเกียวโลดาโลลาดา นี่ อืม
เราไม่ตายหรอกอ่า เป็นการจบที่ดี
โอ้ยเราชอบมาก ชอบมาก บอกเลยถูกใจจริงๆ เนี่ยพวกกันเราปรับเป็นหลายๆรอบแล้วตานี้มันอิ่มแน่ๆบอกเลยนะ <laughs> อิ่มแน่ๆ
โดราเอมอน
โด โดราเอมอนบ้านแกดิเกมนี้ไม่มีโดเรมอน ไอ้โดเรมอนบ้านแกดิตัวนี้
เรารู้จักแต่อิจิโกะเนี่ย
โอ้ยเดกู
ไม่ดูตูดเราดิ
เข้าใจแล้วฉันจะสั่งการเองเราเป็นหัวหน้าทีมไง
แกดูเราแบมือทำไม
แล้วก็ไม่รู้
แบมือ
<laughs> ฟีเซอร์ร่างสีฟ้า
อ๋อร่างสีฟ้า
ชาร์จก่อนชาร์จก่อนพวกกันชาร์จก่อน เออเออไอชาติหน้าแกพู้กันโอ้โหโคตรแรงอ่ะ
อุ้ย กดชาร์จนะเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้เรากดอะไร
เฮ้ยดีทรอยสแมัช เอาหน่อยไหมช้าเด้อเดวเลียสแมัช เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยดูท่าบอลแล้วดิ
เฮ้ยโคตรเท่เลยเออเฮ้ย อะไรอะไร อะไรเออ เฮ้ยแกยิงระยะไกลเหรอนี่ไงเฮ้ย
คือท่าอะไร
ดีทอยสแมัช เฮ้ยถอยกลับเฮ้ย เฮ้ยถึง turn ของฉันละ
ยูกิยูกิ
เอลิโม turn เฮ้ยพวกกัน เฮ้ยพวกกันดู เฮ้ย draw คือไซด์เดเซนเซ เอโรเดเทิร์นปิ้ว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  ดาร์กชาโด
เฮ้ย
<laughs>
อะไรวะตัว
นี่ไงนี่ไงนี่ไง เออเอ้ยพวกกัน อะอะไรเนี่ย
นี่นี่ตัวอะไรวะทำไมมันเป็นงี้
เออเหือ เออเหือ เฮ้ยอัญเชิญ
เฮ้ย
อ้าว เอาไอ้พวกกันเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย มังกรกำ
<laughs> มาเกิดกลับมาแก
อุ้ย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 
คนแรงกับพวกกันอะไรอ่ะ ไอ้พวกกันแกแกแย่แล้วพวกกันแกแย่แล้วและนี่คือป้ายตายของฉันมังกรฟ้าโอซิริส
อุ้ยมังกรกำ
ไปแล้วเอาแล้วนะ การโจมตีของโอซิริส Thunder Force
เป็นเจ็บเลย
เอ้ยมันไม่เจ็บวะ
เพราะเรากันอยู่ไง
เอ้ยไอ้เร็วนี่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 
ลืมดูเลือดตัวเองตายเลย
แกสู้ยูกิโอไม่ได้หรอกนะ
ยูกิโอ เฮ้ย
ไปแล้วตัวอะไรก็ไม่รู้
เราให้เราไม่ได้เปลี่ยนตัวบ้างสิวะ
เฮ้ยปูมป่ามปิ้วปูมป่ามนี่ไง
ยังไม่ทันได้ตั้ง
นี่ไง เฮ้ยตัวนี้ใช้ปืนด้วยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร อุ้ยอุ้ย
ตุ้ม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 
อะไรของแกเนี่ย เฮ้ยพวกกันเฮ้ยบาซูก้ายางยืด เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยควิกดอปูมป่ามปูมป่าม
เฮ้ยกระตุกกระตุก
มันไม่กระตุกจังวะจำฟอร์ดอะ ปูมเอ้ยพวกกันเอ้ยพวกกันแกแย่แล้ว อ่ะอ่ะ
เก่งที่สุดในโลก
ไอ้พวกกันวันหนึ่งวันหนึ่งเราขอชาร์จก่อน เอาไป เอา เฮ้ยเฮ้ยอะไร เอ้าไอเวน โอนใช้แต่ท่าเดิมว่ะ เฮ้ย double บาซูก้า
ดีจีโก
เฮ้ยอิจิโกอิจิโกะอิจิโกะอิจิโกะเฮ้ยเดเวเลียสแมัช เฮ้ย ขอชาร์จก่อน เฮ้ย quick shot ทำไมลูกกระสุนปืนมันไม่ไปไม่ถึงวะเฮ้ย quick shot
เฮ้ย
เฮ้ย
บัง ไง
เอาเราสู้ไม่ได้
บังไง
โอ้ย ไม่ตายว่ะเพื่อน เอ้ยเอ้ยเอ้ยพูกันแกแย่แล้วพูกันแกแย่แล้วอ้าว
เออบังไข่ อิซึกะเทนโช
นี่ไงเอ้ยเดกูเดกูเอ้ยดีทอยสแมัชชื่อ ไอ้พูกันเอิมเอิม ลูกเตะเคียงควาย เอ้ยเอาเอ้ยเกสกาเคนโช
เฮ้
ดีทอยสแมัชชื่อ
ย เฮ้ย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 
อืม
ไปสู้ไม่ได้ เฮ้ยโดเรมอนมาละ
ดีทอยสแมัชชื่ออ้าว อะคืออะ เฮ้ยมันนะ เอ้ยเอ้ยแกสู้เราไม่ได้ละ ดีเท็กซัสสแมัชชื่อ
อุ้ยทำไมแรงกันวะ
เออเราเป็นเด็ก ยู เอ ไงเด็ก ยู เอ ท่าแรง อะไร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 ดีทอยสแมัช
อุ้ยอุ้ย
เอ้ยบุกันแกดูนี่
ให้เราได้ชาร์จก่อน
วันบอลดิ บาคือมันบาเซนต่อ ดีทอยสแมัชชื่อ
เอาตายละ
เท่มาก
เด็ก ยู เอ เด็ก ยู เอ โหดจัง
เด็ก ยู เอ โหดมาก ยูกิโอมาอีกแล้ว
ไม่มีโอกาสให้ชาร์จเลย
ยู ยูกิโอเทิร์น เฮ้ย ปุ่มปุ่มเฮ้ย ปุ่ม อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยจ่าจะเอ้ยเอ้ยกดเอ้า เอ้า เล่นท่านี้อีกแล้ว เอ้ยกันชาร์จก่อนชาร์จก่อน เฮ้ยกดกันได้แล้วกดกันได้แล้วแกแย่แล้วกันแกแย่แล้ว ปาซูก้า
ชิบหายแล้ว
อุ้ย อ้าวไอ้พวกหนีพวกหนีพวกหนี ชาร์จ เอ้ยพวก
ถอยออกมาก่อน เฮ้ย
quick turn เฮ้ยพวกกันปุ่มปุ่มอุ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะพวกกันแกชาร์จจะกะเหรอ เอ้ยเอ้ยเราหลบได้เราหลบได้อ๋อเอ้าท่านี่อีกแล้ว
เฮ้ย ดูท่าเลย
อ๋อเป็นท่าใบเออ เอ้ยโอ้ ไอ้ท่ามึงม่วงนี่อีกแล้ว เออไอ้พวกกันปาซูก้า
อย่างยืด
อะไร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 นี่ไง
เฮ้ยมีเวลาข้างบนด้วย
เอ้าไอ้เวน ไอ้ผู้การ เอ้ยเอ้ยเลยกระโดดกระโดดไกลแล้วกัน
ท่านี้ท่าเก่งเลย
ไอ้เวน
อ่ะเก่งเลย
ถ้า ถ้าเก่งแกเหรอเอ้ยเอ้ยต่อยต่อยต่อยเอ้ยกระโดดจับ
เฮ้ย ไม่มีหนึ่งร้อยตันเด้อ
เอ้ยเป็นอุซบ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ไงแกเจ็บหนักอะดิเจ็บหนักอะดิ เอ้ยพู้กัน ปูมเอ้ยปูมปูม
เฮ้
ตุ้ม
ย
โอ้ยโคตรเท่
ไอ้บ้า
ไอ้เวนนี่ ไอ้ท่านี้อีกละ ไอ้พู้กันชาร์จก่อนชาร์จก่อน
ท่า
ไอ้พู้กัน แกพร้อมที่จะตายได้ยัง เอ้ย
ใช่พร้อมที่จะตายแล้ว
ไอ้ท่าอะไรเนี่ยโอ้โหบอลเกกิม่วง เออ โคตรแรงครับเพื่อน เอ้ยไอ้ท่านี้อีกแล้ว เอ้ยแกจะเก่งเกินไปแล้ว เอ้ย
เฮ้ย
ปูมปูม ไอ้เวน อะไรเนี่ย พวกก็ช้าจึกจึกจึกปูมปูมเอ้ย เอ้ย เอ้ยจักจักตุ้ม
เฮ้ย พี่สู้ไม่ได้
เฮ้ยเรากดกันได้แล้วก็กดกันได้แล้วเอ้ยกระโดดจับ เฮ้ยอะไร อะไร
ไปก่อน
มันมีถอยด้วยว่ะ เฮ้ย อะไรอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ไอ้
ไอ้ประกันกันแย่โอ้โห
ไอ้บาซูกิ
อาร์ พี จี เลยเนี่ย
ไอ้ไอ้เอารถมาจากไหน
รถวิตามิน พิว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 
อ้ายเอ้ยเราไม่เก่งเอา
อืม เอ้าโอ้ไม่ตายด้วย
อ่าเราไม่ตายด้วย เฮ้ย
เอ้ย
เอาเฮ้ยมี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 ภาพสโลว์ด้วยไอ้โคตรเท่เลย
อะไรคือภาพทะโล
อ้าวแกชนะเอา